เออเออใกล้แล้วใกล้แล้ว เสร็จแล้ว งานที่50นัวเป่งเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาต้องจงรักภักดีต่อหัวหน้านะ
นี่สินะ ทีมงานก็ลาหนึ่งคนทีมงานทำปก เอ้ย เรายังเหลือทีมงาน ตัดต่ออยู่นี่หว่าเดี๋ยวไปดูคลิปที่ให้มันตัดต่อก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ ลืมไปว่า มันไม่ได้ซื้อจอไว้ด้านล่างนี่
ยำยำยำ
จอไม่ได้อยู่ด้านล่างนะทำไมก็เป็นแบบนั้นล่ะ <laughs> อาจจะ เสียงแบบนี้มัน เหมือน
วิ่
เสียงกลน้องที่บ้านเลย ใช่หรือเปล่าวะ ดูไม่ชัดเจนอ่ะ
เออเจ็บกระดูกเออเจ็บหลังเออ
อ้าว
เออไม่เอาท่านี้ดีกว่าเออ
อ้าว ตื่น
เออ
ตื่น
เออเออจะไม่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 มีอะไรครับไม่มีอะไรครับอะไรครับหัวหน้า
เออ เมื่อกี้ทำความสะอาดเหรอ
เอาครับเมื่อกี้ เลียพื้นครับ
เรียนพื้นมันมีเสียงแบบ อะไรอย่างงี้ด้วยปะ
อ๋อมันติดคอครับ
มันติดคอหรือพื้นมันติดคอเหรออะไรเงี้ย
ไม่มันมีเศษฝุ่น เข้าไปในคอครับ
อยากสตีติดคอไหม รีบจัดงานเร็ว
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวไปนึงขอดูก่อน เดี๋ยวนะอันนี้ทำงานทำไมเล่นเกมเนี่ย
แต่ผมเปิดให้ดูเลย
ฮะ
อ๋อเขาเรียกว่าเอาไว้ดูธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติ
ผมว่าจอคุณก็มีนะ
มันมีบ้างอ่ะดูธรรมชาติอ่ะ ไหนไหนขอดูดิ
เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย
เออ เอองานใช้ได้อยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวมันขึ้นว่า error ยังไม่ได้ save เป็นเวลา2 นาที
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณต้องทำใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ พยายามไปนะไป
สองนะฮะ
ต้องตัดใหม่อีกรอบ
โอเค
โอเค เดี๋ยว อะไรทำอะไรตื่น ทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ทำอะไร
อะไร
ทำอะไร
เกาหลัง
อ๋อเกาหลัง
มันแบบมือมันไม่แขนมันไม่ถึงอ่ะ
อ๋อนี่
ก็เลยใช้พื้น
เหลี่ยมเตอะเลยนะ
โอ้ยโอ้ยคันคัน
คันอะไรรีบตัดต่อเร็ว
คันหลังคันหลัง
ไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องไม่ต้อง
คันหลังแป๊บนึงถูก่อนถูก่อน โอเค
<laughs>
แป๊บนึงหนาวปิดแอร์ก่อน
ไอเด็กคนนี้นี่ขยัน กำลังจะชมเลยว่าขยันจริงๆได้ยินเสียงถูพื้นอย่างเงี้ยอะไร อ๋ออ๋ออ๋อทำงานอยู่ทำงานอยู่ ขยันจริงๆไอเด็ก อุ๊ย อ๋อทำงาน โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอทำงานนะ โอเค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  และงานที่ให้ไอพนักงานนั่นน่ะ ได้ยังวะ อันนี้ก็ผ่านเวลาไปนานแล้วเนี่ยผ่านไปตั้ง 8 นาที
แฟนอะไรอะ โอเคงั้นผมขอไปหลับต่อนะ
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ย เดี๋ยวนะมันว่าเดี๋ยวไปหลับหรือไปตัด บอกว่าไปหลับหรือไปตัดวะ
ไม่ตายเยี่ยมเลย
เออ เสียงละมือหรือเปล่าอันนั้นนั่นน่ะ เออ คุณทำอะไรครับตรงนั้นอะทำคุณไปทำอะไรครับ
เกาหลังก็บอกเกาหลัง
เกาหลังเดี๋ยวเกาให้เดี๋ยวเกาให้เดี๋ยวเกาให้
เออ
เดี๋ยวเกาให้หลับไปเลยนะหลับไปเลยเดี๋ยวเกาให้ไม่เป็นไรมีโบนัส
ปัดปัดไม่ใช่หลับ
หลับหลับ2 นาทีเพิ่มเงินเดือน20%
เหรอ
ใช่ เจอแน่
โอเค
หลับหลับนักใช่ไหม <laughs> เจอแน่หลับนักใช่ไหม ได้ เดี๋ยวมันเจอ
จบ จบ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 โอ้เฮ้ยหัวหน้าวางอะไรอ่ะเฮ้ย
เออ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 ที่เกาหลังที่เกาหลังมันจะเกาหลังอัตโนมัติ เกาหลังได้แน่
ทำไมไม่วางข้างหน้า
มันจะแบบมี
มันอยู่มันเดี๋ยวที่เกาหลังแต่อยู่ข้างหน้า
เออเออ เอ็งหันหลังเอ็งต้องหันหลัง
มันคืออะไรเนี่ย
เอ็งต้องหันหลังเอ็งต้องหันหลัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไม่เอาไม่เอา
เอ็งต้องหันหลังเชื่อพี่ เกาหลังให้นะ
พลังงานดีเด่น ไม่ต้องไม่ต้องหยุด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 
หลังจากนั้นเจ้าของสตูดิโอก็ต้องชดใช้เงินของตัวเองเป็นจำนวนหลายสิบล้านบาท เหตุเกิดเพราะไม่พอใจที่ลูกน้องของตัวเอง ได้พักก่อนที่จะได้รับอนุญาต คำสอน ต้องให้ลูกน้องพักบ้างไอ้พวก